สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ชื่อจุ๋งนะคะ จุ๋งจบพยาบาล วันนี้ก็ขออนุญาตนำความรู้ที่ได้เรียนมานะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวโซเชียลมีเดียทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องอนุมูลอิสระนะคะ หลายคนเคยได้ยินคำนี้นะคะ จุ๋งเชื่อว่าทุกคนก็ได้ยินคำนี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้ยินบ่อย แล้วก็ได้ยินจากหลายๆแหล่งด้วยนะคะคำว่าอนุมูลอิสระนะคะ แต่ถามว่า ทุกคนมีความกระจ่างในคำนี้ แล้วก็เข้าใจในคำนี้มากน้อยแค่ไหน จุ๋งเชื่อได้เลยว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่เคยได้ยินแต่ยังไม่เข้าใจจริงๆ เหมือนกับเอ๊ะกำลัง คิดว่าตัวเองเข้าใจ เอ๊ะ หรือว่าเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้จุ๋งก็ขออนุญาตแบ่งปัน คำว่าอนุมูลอิสระคืออะไร อนุมูลอิสระ ก็วันนี้นะคะก็จะทำความเข้าใจง่ายๆเลย อนุมูลอิสระคือ เป็น อะตอมหรือว่าโมเลกุลต่างๆนะคะ ที่ล่องลอยในเลือด แล้วตัวเจ้าอนุมูลอิสระเนี้ยถ้าไปจับกับเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะ ก็เปรียบเสมือนสนิมร้าย เพราะว่าตัวอนุมูลอิสระเนี้ยคือคำว่าอิสระก็คือจะล่องลอยแล้วสามารถไปจับกับเซลล์ต่างๆในร่างกายเราซึ่งเป็นเซลล์ปกติ แล้วทำให้เซลล์นั้นน่ะเกิดอาการผิดปกติ หรือพูดง่ายๆคือมันเป็นตัวสนิมร้ายที่พอไปเกาะเซลล์ไหน เซลล์นั้นจะถูกทำลาย แล้วก็ทำให้เราเกิดโรคขึ้นได้นะคะ แล้วเจ้าอนุมูลอิสระนี้มาจากที่ไหนบ้างนะคะอนุ เจ้าตัวอนุมูลอิสระนี้ มาจากสองแหล่งค่ะ ก็คือแหล่งที่หนึ่งร่างกายเราสร้างได้เองนะคะ สร้างได้เองจากอะไร สร้างได้เองจากหนึ่งการหายใจ ปฏิกิริยาที่เกิดการหายใจของเราเนี่ยก็สามารถสร้างอนุมูลอิสระได้ แล้วก็สองการเผาผลาญอาหารค่ะ การที่เรารับประทานอาหารเข้าไปนี้ มันก็จะยังเป็นเอ่อเป็นอาหารอยู่นะคะ ต้องไปผ่านกระบวนการย่อยอาหารก่อน แล้วจึงจะนำสารอาหารไปเลี้ยง ผ่านเลือดนะคะ ไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ หรืออวัยวะต่างๆในร่างกายเราได้ ในกระบวนการเหล่านี้แหละค่ะ เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายเกิดขึ้น แล้วก็สองเกิดจากการรับเจ้าอนุมูลอิสระนี้มาจากภายนอก เกิดจากพฤติกรรมค่ะ ทุกคนเคยนอนดึกไหมคะ รับประทานอาหารปิ้งย่าง การสัมผัสสารเคมี หรือการสูบบุหรี่ หรือเป็นบุหรี่มือสอง การดมควันบุหรี่แบบนี้ก็ได้นะคะ ดื่มแอลกอฮอล์ก็จัดว่าเป็นการได้รับอนุมูลอิสระได้เหมือนกัน แล้วอนุมูลอิสระนี้ทำไมเราถึงต้องให้ความสนใจ และตระหนักว่ามันเป็นภัยร้ายทำลายสุขภาพ ก็อย่างที่จุ๋มได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าอนุมูลอิสระเนี้ยคือมันเป็นตัวที่ล่องลอยภายในเลือดเมื่อรับเข้าสู่ร่างกายหรือร่างกายสร้างได้เอง แล้วคิดดูนะคะ ถ้ามันไปจับกับเซลล์ปกติ แล้วเซลล์ปกติเราถูกทำลาย จากนั้นจะค่อยๆถูกทำลายโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเซลล์เรากำลังถูกทำลายอยู่นะ จากเจ้าตัวอนุมูลอิสระนี้นะคะ ทำให้เกิดภัยร้ายและก็โรคร้ายโดยที่เราไม่ได้คาดคิดหรือได้เตรียมไว้ก่อนนั่นเอง เช่นโรคเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ หรือโรคสมองแตกตีบตันอย่างเงี้ยค่ะ เหล่านี้ก็เกิดจากอนุมูลอิสระที่ค่อยๆทำลายเซลล์เราจนเป็นมากขึ้นมากขึ้น และแสดงอาการออกมาได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าอนุมูลอิสระเนี้ยเป็นสนิมร้ายที่ค่อยๆเกาะแล้วก็ทำลายเซลล์ เพราะฉะนั้นจะดีไหมถ้าเราให้ความใส่ใจแล้วก็ตระหนักว่าเรา รับอนุมูลอิสระมาจากภายนอกให้น้อยลง หรือ การเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ช่วยลดภาวะโรคภัยไข้เจ็บของเราได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าอนุมูลอิสระมาจากไหน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแบ่งปันเรื่องอนุมูลอิสระสั้นๆนะคะ สำหรับคลิปหน้าจุ๋มจะมา แบ่งปันเรื่องว่าเราจะ หลีกเลี่ยงอนุมูลอิสระได้อย่างไรบ้าง แล้วถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายได้ด้วยวิธีไหนบ้าง สำหรับวันนี้คลิปสั้นๆ แบ่งปันเพื่อนๆแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ